ครับ สวัสดีครับ ผู้นำที่ น่ารักทุกท่านครับ ผมชื่อสุเทพ ยืนยงค์วิทยากุลครับ ผมเป็นอดีตนายกสมาคมการขายตรงไทยครับ และ ผมก็เป็นเจ้าของ โรงงานครับ ผลิตอาหารเสริมครับ วันนี้ ผมดีใจ ที่มาพบกับผู้นำทุกท่านครับ ผมเชื่อมั่นว่า ผู้นำทุกท่าน ก็มีฝันอยากประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันเลยนะครับในการทำธุรกิจเครือข่าย มี5ข้อหลักๆที่จะประสบความสำเร็จข้อที่1ต้องมีความศรัทธา ต่อ เจ้าของ บริษัทนะครับหรือประธานบริษัทครับ นะคุณต้องเชื่อมั่นนะสองนะคุณต้องเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ครับ ของบริษัทครับ บริษัทนำ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีๆ ที่เข้ามาให้ทุกท่านนี่สามารถ ทำธุรกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่การศรัทธากับผลิตภัณฑ์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยคุณไม่ศรัทธากับผลิตภัณฑ์คุณจะขายสินค้าไม่ได้ครับ สาม ก็คือแผนธุรกิจครับ แผนธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ มันเป็นรายได้ของเรา คุณต้องมีความเชื่อมั่นกับแผนธุรกิจนะครับบอกว่าทำแล้วสามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สี่ก็เชื่อมั่นในระบบนะฮะที่ของบริษัท ที่มี การบริหารจัดการนะเรื่องเกี่ยวกับการฝึกอบรม หรือว่าการเทรนนิ่งต่างๆเป็นต้นเลยนะครับ ในการพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ สุดท้ายนี่ข้อที่5ก็คือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวท่านเองครับ ถ้าว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวท่านเองคุณสามารถขยายเครือข่ายอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นนี่อย่าลืม5ข้อนะสมดุล ในการทำธุรกิจของคุณสามารถสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่อย่าลืม5ศรัทธาทำให้คุณประสบความสำเร็จครับวันนี้จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับ ของบริษัท ชาปากรุ๊ปครับ เรียกว่า Alfalfa Body Press ครับ Alfalfa Body Press คุณสมบัติของเขามีเยอะมากมายสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่1แคปซูลเท่ากับรับประทานผัก2กิโลกรัมนะมีสารคลอโรฟิลที่เข้มข้น สารคลอโรฟิลที่เข้มข้นสามารถขับไล่สารพิษออกจากร่างกายของเรา ในการดูแลสุขภาพในการบำรุงร่างกาย ไม่ใช่ ต้องกินแต่อาหารที่มีคุณประโยชน์อย่างเดียว คุณกินอาหารที่มีคุณประโยชน์ มากมายแต่ร่างกายของคุณยังไม่สะอาดพอการดูดซึมมันจะไม่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนี่ก่อนที่รับประทานอาหารที่มีคุณค่า และเสริมสร้างร่างกายของเราคุณต้องทำให้ร่างกายของคุณสะอาดก่อน หรือว่าเราเรียกว่า detox นะฮะขับไล่สารพิษ ให้เราสะอาดนะฮะพอเราสะอาดนะฮะ กระเพาะของเราสะอาดมันก็จึงสามารถดูดซึมสารอาหารทั้งหมดไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเลยเพราะฉะนั้นนี่คลอโรฟิลขาดไม่ได้ ในการดูแลสุขภาพครับ ขอบคุณครับ